ชื่อพิศมัยโพสาราชค่ะ ก็ปัจจุบันเนี่ยก็คือทำหน้าที่ก็คือดูแลทุกคนในครอบครัว ปัญหาของดิฉันก็คือมีริ้วรอย แล้วก็ใต้ตาจะแห้ง ผิวใต้ตานี่จะคล้ำมาก ผลิตภัณฑ์ตัวแรกที่ได้ทดลองใช้ก็คือ IC2 ตัวนี้ใช้ได้ 3 วันแล้วรู้สึกว่ารอบดวงตาดีขึ้น จากที่รอบดวงตาคล้ำแล้วก็มีริ้วรอย มีเส้นเส้นเส้นแล้วก็รอบดวงตาแห้ง ตัวนี้สามารถแก้ปัญหาให้พี่ได้ภายใน 3 วัน คนที่บ้านจะเห็นหน้าเราทุกวันก็จะว่าเอ๊ะเธอใช้อะไรมารู้สึกว่าหน้าตาเธอสดใสขึ้น ก็เลยบอกก็ใช้ของโซ นวัตกรรมของโซที่เขาเอามาใช้ในการผลิตเนี่ยเป็นนวัตกรรมที่ชั้นเลิศจริงๆ คือจากที่เราใช้เครื่องสำอางมาประมาณ 25 ปี รู้สึกว่าเครื่องสำอางที่ปกติที่เราใช้มันเป็นแค่บำรุงแต่ไม่ได้บำรุงแบบถึงล้ำลึกถึงเซลล์ชั้นใต้ผิวหนัง พอมาใช้ของโซแล้วรู้สึกว่าหน้าเราเปลี่ยนไป เราไม่ต้อง พึ่งยาหมอ หรือเราไม่ต้องไปคลินิกศัลยกรรมความงามเลย